สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสระ ไอไม้มาลายใช่ไหมคะ สระไอไม้มาลายนี้นะคะ จะเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราลองมาสะกดคำนะคะ แล้วก็ผสมคำนะคะ ที่มีสระไอไม้มาลายกันนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระไอ ไต มาจาก ตอเต่า ประสม สระไอ อ่านว่า ตอ ไอ ไต ไป มาจาก ปอปลา ประสม สระไอ อ่านว่า ปอ ไอ ไป ไว มาจาก วอแหวน ประสม สระไอ อ่านว่า วอ ไอ ไว ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระไอ ไข ไง ไอ ใส ไฝ ลำไย
บันได เทียนไข กำไล ไม้กวาด เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สระไอไม้มลาย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คำในคำสระไอไม้มลายนะคะ มีมากมายเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แล้วก็เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็คุณครูฟังนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ